สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาไปดูน้ำกันค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าหวาดกลัวเหมือนกันว่าน้ำจะท่วมบ้านเราหรือเปล่านะคะ วันนี้ก็จะพาไปดูที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ตรงวัดเกาะเกรียงนั่นเองค่ะ นี่ค่ะข้างๆอ๋อแม่น้ำเนี่ยบ้านที่ติดแม่น้ำเขาก็จะท่วมลักษณะนี้แล้วนะ แต่ระดับของแม่น้ำก็ยังได้อยู่นะคะยังได้อยู่นะคะ เพราะว่ายังไม่เอ่อขึ้นมาเต็มตลิ่งตรงวัดเกาะเกรียงเลยนะคะสำหรับที่วัดเกาะเกรียงนั้นนะคะ มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่มากเลยนะคะประดิษฐานอยู่นะคะ ท่านหันหน้าไปทางด้านแม่น้ำนะคะ ถ้าใครว่างๆก็มานมัสการมากราบไหว้ได้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ และนี่ก็คือระดับน้ำวันที่ เจ็ด ตุลาคมนะคะ ที่วัดเกาะเกรียงนะคะ ฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานี่เองนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่ายังมีระดับที่ไม่ล้นขึ้นไปถึงตลิ่งเลยไม่ถึงวัดเลยนะคะยังเหลือระยะอีกเยอะนะคะ ก็วางใจได้ในระดับหนึ่งค่ะทุกคน โอ้ยลุ้นจริงๆ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ ที่กำลังประสบภัยน้ำท่วมนะคะ ขอให้น้ำลดไวๆเลยค่ะ นี่ก็คือบ้านริมน้ำที่เขาอยู่กันกับแม่น้ำก็อยู่แบบสบายชิลๆค่ะน้ำแค่นี้ไม่คารนามือ ว่าแต่ปลาจะเข้าบ้านหรือเปล่าคะคุณ